ณขณะนี้หน่วยงานต่างๆรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ครับก็ยังคงร่วมแรงร่วมใจกันในการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งบ้านที่อยู่ทางด้านหลังของผมครับก็เป็นบ้านที่ได้รับความเสียหายมากที่สุดในอำเภอสังขะของจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้ครับ วันนี้ครับถือเป็นวันที่ 3 แล้วที่ประชาชนจิตอาสาและกำลังพลจากหน่วยงานต่างๆทั้งจากอำเภอสังขะองค์การบริหารส่วนตำบลผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังสุรนารีที่ 220 สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนอำเภอสังขะที่ 8 และประชาชนในหมู่บ้านมาร่วมด้วยช่วยกันลงพื้นที่ดำเนินการให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านของประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งบ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านของนายสมบัติอิ่มใจอยู่ในหมู่บ้านไทยสมบูรณ์หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านชบอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ลูกชายของนายสมบัติครับเล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุวันแรกหรือว่าวันที่ 24 กรกฎาคมช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเช้าครับพอกระสุน BM21 ตกลงมาบ้านก็ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะฝ้าผนังกระเบื้องและก็กระจกหน้าต่างก็แตกออกเป็นจำนวนมากณเวลานั้นตนอยู่กับภรรยาและก็ลูกอีก2คนพอเกิดเหตุก็รีบออกจากบ้านไปในทันทีครับเบื้องต้นได้กลับไปอยู่ที่บ้านกับพ่อแม่ครับในอำเภอท่าตูมซึ่งก็อยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณ100 กิโลเมตรแล้วจึงกลับเข้ามาอาศัยที่บ้านหลังนี้ครับประมาณวันที่ 10 สิงหาคม พอเห็นสภาพบ้านเนี่ยก็รู้สึกตกใจกับความเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะว่าจุดนี้ห่างจากพื้นที่ชายแดนประมาณ 30-40 กิโลเมตรจึงไม่คิดว่ากระสุนจะมาตกแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาสำรวจความเสียหายและก็นำกำลังพลจิตอาสาเข้ามาช่วยกันซ่อมแซมบ้านเพื่อให้กลับมาอาศัยได้เหมือนเดิม ทางด้านของนายบุญเลี้ยงเรียมทองในอำเภอสังขะเปิดเผยว่าในขั้นต้นจังหวัดสุรินทร์ได้จัดสรรงบประมาณจำนวน 200,000 บาทในการซ่อมแซมบ้านหลังดังกล่าวซึ่งหากไม่เพียงพอนายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุรินทร์มีแนวทางจัดการเพื่อให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบมีที่อยู่อาศัยที่มีสภาพดีกว่าเดิมและก็มีการประเมินว่าจะใช้เวลาในการซ่อมแซมบ้านหลังนี้ประมาณ2 สัปดาห์ครับ ทั้งนี้ครับบ้านไทยสมบูรณ์ก็ถือเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับเบื้องต้นก็มีรายงานว่ากระสุน BM21 มาตกในพื้นที่แห่งนี้ประมาณ30 กว่าลูกด้วยกันแต่ก็โชคดีครับที่มีบ้านที่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเนี่ยเพียงแค่หลังเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่และกระสุน B21 ครับไปตกในที่นาว่างเปล่าหรือว่าที่สวนรวมไปถึงที่ที่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างของประชาชนครับและนี่คือบรรยากาศการซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนในอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ช่วงนี้เชิญกลับไปที่คุณท่านดัญญาและคุณพานุพงศ์ครับ